สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball สองพันยี่สิบหก นะครับผมนะ หลังจากที่ผมได้เล่นฟิลโฟเดนแล้วก็ เบิร์กวอลไปแล้วนะผมนะ ผมรู้สึกว่าไหนๆผมก็สุ่ม Marquinhos ได้แล้วนะผมผมก็เลยเอา Marquinhos มาเล่นด้วยแล้วกันนะ อันนี้ผมเล่นไปแล้วสองแมตช์นะผม แต่ผมตอนที่ผมเล่นมามันก็จะรั่วๆหน่อยนะ Marquinhos โอเคครับผมเป็นสไตล์ The Destroyer นะผมแล้วก็ เอ ไอ เอ ไอ Playing Style เป็น Long Ball Express นะครับ โอ้เรตติ้งหนึ่งร้อยเลยนะครับผม Low pass แปดสิบ นะครับ เกมรับก็ประมาณนี้ครับผม ก็อันนี้ speed นะครับผม แปดสิบสี่ แล้วก็ speed ต้น แปดสิบเอ็ด นะครับ jumping เก้าสิบเอ็ด Physical Contact นะครับผม แปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ Stamina แปดสิบห้า นะครับ อันนี้เขา boost อะไรวะเนี่ย boost low pass แล้วก็ tackling แล้วก็เกมรับแล้วก็ Physical Contact นะครับ อันนี้ซึ่งเป็น skill ของอ่า Marquinhos นะครับผมนะ โอ้ ตอนนี้ผมง่วงนะครับผม ผมอัดไปแล้วอ่าสามเกมแล้วนะครับผม มีฟิลโฟเดนแล้วก็เบิร์กวอลแล้วก็ Marquinhos นี่แหละ เกมสไตล์นะครับ เดี๋ยวอัด Marquinhos เสร็จผมก็จะนอนเลยนะ โอเคครับผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่า Marquinhos ร่างนี้จะตึงหรือเปล่านะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ ตอนนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยอ่าไหวนะครับผม เพราะผม เล่นไปแล้วสองเกม มันไม่ใช่สองเกมหรอก เยอะกว่านั้นนะผม แต่ว่าตอนนี้ผมอัดคลิปนะผมสองเกมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับผม อุ้ยสนามเขาสวยจัง อันนี้ผมอัดรวดเดียวเลยนะ กับอะไรวะ เบิร์กวอลแล้วก็ฟิลโฟเดนนะผม ก็เลยเห็นตัวมันมาอยู่ในทีมผมด้วยนั่นแหละ โอเคครับ มาต่อในเกมดีกว่า มาเรา Marquinhos ตัดได้ เอาเป็นกัปตันทีมซะด้วยวันนี้ จ่ายขวาไปก่อนครับ ยาเมา เฮ้ย ไม่ไปดีกว่า นี่ครับ เวลาดึกๆแล้วสมองมันเพลินนะผม ทำอะไรอาจจะทำไปเรื่อยนิดนึงนะครับ ความคิดมันสร้างสรรค์ไง เออ เอาแล้ว ยังไงตูราม อเล็กซ์ อีโบวี มาแล้วเปิด โม่งครับ นี่กับโดนบาติสตูต้า อันตรายนะแบบนี้ เอาละมาคุสตูราม ไปไหน ฟันได้ ไม่น่าแทงเลยว่ะเมื่อกี้ เอาละครับ เบิกวาว เบิกวาวมาแล้วจ้า ชิปมาครับ ฟันได้คาดไม่ถึง ลูกนี้แล้วเปิดมายาเมา เกือบได้ครับ เกือบได้ เอาเลย Marquinhos อย่าไปตาม Marquinhos สวยแล้วไง สวยแล้วไงหนู โอเค โอ้โห เบิกวาว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร แล้ว เปดี้ แย่ แย่ไม่ได้ แย่ไม่ได้ เสียบแม่งเลย เอ้า กดผิด กดผิด แล้ว Marquinhos ระวังเบิกวาว ระวังเบิกวาว ขอร้องลูกพี่ อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงผมเลย พี่ อย่ายิงผมเลย เบิกว่าเอา แล้วตุลามเกือบได้ครับ ไปก่อนเลยลาฟินยา ลาฟินยาเอ้ยไม่ไปดีกว่า เอ้ยหรือไปดี ไปครับไม่รู้แล้วแทงให้โฟเดนแล้ว โฟเดนชัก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 รอลาฟินยาเอ้าเทนมาจากไหน อ้าวตอริสทันตอริสทันเบิกวาวเบิกวาว ซ้ายครับ ฟิลโฟเดน ปั่นแม่งเลยปั่นแม่งเลย เผื่อมันเข้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประตูคุ้นๆนะ ประตูไหนคุ้นๆนะ เย็ดเค เฮ้ย โอ้โหผมเพิ่งเจอครับคนที่ใช้มหาเทพโวปี้เหมือนผมแล้ว นี่ ใช่เลย เฮ้ย โอ้ผมเล่นมาตั้งแต่ โวปี้มันมาเท่าไหร่วะสองสามเดือนอะ เออผมยังไม่เคยเจอคนที่ใช้โวปี้เหมือนผมเลยนะ นอกจากเพื่อนผมอะไม่มีใครใช้เลยนะโวปี้เนี่ยคนแรกเลยครับ โอ้โห ตัวเซฟซะด้วย สงสัยเขารู้ถึงความโหดของเทพเจ้าโวปินะครับ ระดับมหาเทพเขารู้กันนะแบบนี้ แต่ว่าช่วง สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันจะ drop ๆไปนิดนึงนะครับมันจะอัปเดต patch ใหม่แล้วแบบว่า อ่าอะไรวะความโหดของโวปิเริ่มหายนะครับ เอาแล้วแทงมาต่อเลสหลุดอย่างนี้โวปีก็โวปีดิวะ ก็โดนต่อเลสผมยิงอะดีโวปีอะ นำก่อนนะผม จ่อๆอย่างนี้โวปีก็ไม่เหลือเหมือนกันครับ ผมก็โดนหลายผมก็โดนหลายครั้งนะ อันเนบิโลนะครับที่อลิสอิบูบี อิบูบิ จอมาแล้วก็เปิดโมงเปิดโมงยังไงกับโดนครับโวปิแต่ดีชนเสาครับผม ไม่เป็นไรเคลียร์ไปก่อน ไม่ต้องเล่นอันตรายครับผม โอ้ย ไม่ดึกๆกูเจออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นคนที่เล่นดึกเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะใช่แล้ว <laughs> ผมเล่นเซิร์ฟไทยนะแม่ อันนี้บิโล ลาอุนโกสเลส ยาเมา ไปแล้วครับลาอุน
There will be one minute added time.
เอาเอาเอามาคินยอสมาคินยอสไปพลาดอย่างนี้แล้วเสียบไปแล้วครับมาคินยอส ไม่เหลืองก็แดงอ่ะดูทรง มันกดมั่วไปหมดครับตอนนี้โอ้เหลืองไปก่อนนะครับ เรากัปตันมาคินยอส ไม่เป็นไรครับรับได้รับได้ เมสซี่ ยิงยังไงก็หมดครับลูกนี้ บอกแล้ว ยิงไงก็หมด ครึ่งแรกครับผม ภัคพล เอ็กหม่ำจกมกลาบก้อยเรา นำไปก่อนนะผม หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกันเพราะว่านักเตะผมอ่ะ โอ้ยวันนี้ฟิตเยอะอยู่นะ ขาดแค่คิมิดคนเดียวแล้วไม่ฟิตนะครับ แต่ผมจะไม่เปลี่ยนนักเตะหรอกเพราะว่านักเตะเรามันยัง อ่าใช้ได้อยู่นะครับ อาจได้ยินเสียงพัดลมนะ เพราะว่าผมถ่านรีโมทแอร์หมด ยังไม่มีเวลาไปซื้อนะครับ อาจจะมีอยู่แต่ว่าขี้เกียจนะครับ หรือว่าลืม นั่นแหละ ก็เลยเปิดพัดลมเอานะครับ ไม่รู้ว่าบอกทำไม อยากบอกเฉยๆนะ อ้าวเฮ้ย ตอเรสมันยกมือไหมวะ ยกมือไหมวะ โอ้ยเกือบโดนครับ บอกแล้วโวปี้ก็เอออย่างนี้แหละ แพทใหม่นะผมเอออย่างนี้แหละโวปี้อ่ะ ทำจะดักวะ ไม่ดักผมล่อแล้วเนี่ย เฮ้ย เบิกเบาเพื่อน เบิกเบายิงลูกนี้ โอ้โห เกือบครับ ดีนะโวปี้ช่วยไว้ อ้าว แล้วเป็น corner ครับผม อย่าล้อเล่นกับท่านมหาเทพโวปิ นี่เขาดักแล้ว เขาดักแล้ว เขาบอกมึงจะมาอีกแน่นอน ต้องครับ ผมจะส่งไปตรงนี้อีก อ้าว อีโบวี่มันดักทำไมวะเนี่ย เอ้ย อย่าไปตามเขาเปดี้ ลงหลังเลย ลงหลังด่วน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  เฮ้ยเฮ้ย มันจะแทง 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 นี่ไงดักไว้ เฮ้ย กูดักได้ไงวะ ผมคิดเฉยๆนะว่ามันจะได้ส่ง มันส่งจริงได้ นี่ไงโวปีปัดโชว์ไป นี่ครับดีใจไปครับโวปี ใครยิงไม่รู้ครับตอนนี้ไม่สนแล้ว อันเดียบิโล จริงๆถ้ามีแบบว่าตัวอื่นที่ผมยังไม่เคยเล่นในทีมผมนะ ผมก็อาจจะเอาอัดเป็นคลิปที่สี่ก็ได้นะครับ แต่ผมเล่นหมดแล้วไง เออ เหลือแค่ Marquinhos นะผมยังไม่เคยเล่นนะ เบิร์กบาวก็เล่นละ ตอนนี้ตัวใหม่ผมก็ไม่มีเลยนะ มีแค่เนมาร์นะผม ร่างแจกฟรีนะครับ ก็น่าจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ละ เอาแล้ว เทนนิสโนน่าจะโดนแล้วครับ อ้าว Marquinhos เราช่วยชีวิตว่ะ สุดยอด Marquinhos เอาจริงนะผมว่าไอ้นักเตะสามตัวที่ผมสุ่มมาได้นะ โฟเดน แล้วก็ อ่า เบิร์กบาว แล้วก็ Marquinhos สุดๆทุกตัวนะครับ ผมก็ถือว่าเก่งใช้ได้อยู่นะ อุ้ย แล้วโดนฟานไดเลยครับ กำลังชมเลยสัตว์เอ้ย Marquinhos กู โดนแล้วครับ ดูครับ ฟานไดโหม่งเข้าไปเลยครับ กำลังชม Marquinhos เลยกู แม่งฟานไดมาจากไหนเนี่ย แล้วเตะโอสาขึ้นไปครับ นิโคล่า เทสซา ท่านโวปิ ท่านจะเสิร์ฟไปที่ใด เอามาซ้ายครับ อเล็กซ์ เอาแล้วโดนเบิร์กวาวผมตัด เอาเบิร์กวาว นี่แหละ มันมีแค่ไอ้เบิร์กวาวนี่แหละ ปัญหากับผมนะ อเล็กซ์ไปไหน โวปิสวย แต่ไม่เป็นไรครับ หล่อดีครับผมเบิกวาว สาวๆน่าจะชอบเยอะครับ เอาแล้วตอเรสหลุดมางี้ หลุดมางี้ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไหม หวานเจี๊ยบครับผม มาครับวิ่งมาดีใจตอเรสหน่อย ตอเรสนี่ก็ร่างไอ้ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ เอ้ยผมเพิ่งเล่นไปนะ ไอ้อะไรวะ สี่ตัวแจกฟรีบาซ่านะผม นี่ตอนนี้เหลือแค่ อ่า อะไรวะ ตอเรสแล้วก็อเล็กซิส ซันเซนนะผมเล่นดีทั้งคู่เลยนะ แต่ว่ากาบี้กับ เฟร์เมนโลเปสก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยใส่ในทีมมา เอา อะไรวะ ฟิลโฟเดนแล้วก็เบิร์กวาวมาใส่แทนนะครับ แล้วผมเอาสกินออกไปด้วย เพื่อเอามา Marquinhos มามาเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวจบเกมนี้น่าจะไปมาใส่นะครับ ดูฟอร์ม Marquinhos ก่อนนะ ถ้า Marquinhos เล่นดีก็จะเอาไว้อย่างนี้ต่อไป โอ้ไม่ไหวครับ <laughs> พูดไปก็จะเป็นลมครับ จะล้มแล้วตอนนี้ เอาเขาเป็นอลิสออกครับ ซาจินโญ่เข้ามา มานะครับเคลียร์ไปก่อน ไอเดมิลโต โอ้ย ท่าสวย บูโน่เฟอร์นันเดสครับผม ไอ้ยิงจุดโทษเมื่อวานไม่เข้า ไม่รู้นะผมดูไฮไลท์มัน เอาแล้วตอริสยิงไปก่อน ยิงไปก่อน เขาจะอ่านผิดเป็นเฟรนโดตอเรสวะเนี่ย เฟรนโดตอเรสแม่งอย่างโหดนะผมร่างนี้ แทงทีเป็นหลุดนะครับเนี่ย อ้าว เบิกวาวมา สวยครับ อย่าเมาแล้ว อย่าเมาอย่างนี้ แทงไป ตอเรสหลุดไหม โอ้ไม่ได้ครับ เขาดึงโวปีออกมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย กด match up แล้วนะ ดีนะผมผมไม่แม่น เอ้ย นักเตะผมมันไม่เร็ว นะครับ เฮ้ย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  Marquinhos ล้มทำไมเล่า เบิกเบาไปแล้วครับ ตอนเลส ไม่ได้ครับ ท่านโวปีก็ยังคว้าไม่ได้เหมือนเดิมนะผม เซจินโย แล้วคิมมิเสียไป ไม่สะทกสะท้านครับ มาดีต้องถึงคาวเบิกวาวแล้ว โวปิสวย โอ้ยเหลือสองนาทีเองไป ไงดีปะเล่นถ่วงดีไหม ไม่เอาหรอก อย่าไปเล่นครับถ่วงมันไม่เท่ครับ เอาแล้วอย่าเมามา มางี้เอาไงต่อ ยกดีกว่า ยกไหม โอ้ ยกไม่ได้ครับ โอ้ ทดห้านาทีเลยเหรอ นี่แหละ กูโดนตลอดเลยทดห้านาทีเนี่ย ทุกคนอาจจะไม่เชื่อมันเรื่องจริงนะ ผมโดนทุกลูกเลยครับ จากจะชนะก็กลายเสมอนี่ไง เอ้ย สัตว์เอ้ย เสียววาร์ปเลยเมื่อกี้ <laughs> ชนะเฉยเลย อู้ยสงสัยวันนี้หมาแล้วครับเนี่ย เนี่ยพระพลเอกหม่ำจกมกรับก้อยครับผม สำหรับ Marquinhos นะผมก็ ถือว่าก็เป็นกองหลังที่ดีนะครับ ใครที่ยังไม่มีใช้ก็ไปใช้กันได้นะครับนะ กับปักเบิกวาวนะครับผม เบิกวาวเนี่ยก็อย่าไปค่อยไปหาใช้หลายนะครับ แต่โฟเดนนี่ดีสุดแล้วผมว่าสามตัวนี้นะ สามตัวบาทเนี่ยผมว่าโฟเดนดีสุดละ โอเคผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรก็คลิปนั้นกับเดิมนะครับ จุ๊บๆ